ตอนนี้กูน่าจะกลับมาเป็นปกติละเสียงกูนะกูตัดสินใจแล้วกูจะสร้างบ้านและนี่คือสถานที่ที่กูจะสร้างเว้ยพื้นที่มันจะต้องโล่งๆอย่างงี้เนี่ยแหละแต่ก่อนอื่นเลยเอาไอ้ชิ้นนี้ออกไปโอ้ฝนตกสร้างบ้านท่ามกลางสายฝนมานี่เลยที่นี่ใกล้ติดทะเลพอดีด้วยเรื่องที่กูจะพูดในคลิปนี้มันมีอะไรบ้างวะเหมือนกูจะลืมบางอย่างคือมันคิดไว้ในหัวแล้วเว้ยแต่กูลืมอีกแกชักเริ่มเครียดกับตัวเองเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะเริ่มจากการวางโครงก่อนหยุดการผจญภัยแล้วมาสร้างบ้านซะไอ้เหี้ยเอาใหญ่เลยรอบนี้บ้านที่กูคิดไว้ในหัวตอนนี้อยากจะสร้างบ้านแนวแบบยังไงอะแล้วก็ยังไงต่อดีวะเนี่ยอ๋อกูจำได้แล้วว่ากูจะมาพูดอะไรในคลิปเหี้ยนี่เรื่องหลังมานี้มึงอาจจะเห็นกูลงเกมผีบ่อยขึ้นนะเพราะว่ากูกำลังหาความท้าทายเข้าร่างกายต้องการอะดรีนาลีนแล้วก็มีคนขอให้กูเล่นเกม Home Sweet Home ป่าวะแต่ก็นั่นแหละกูไม่มีคอมไงไอ้สัสถ้ากูมีกูก็คงเล่นไปแล้วล่ะชิบหายอยากจะลองเล่นเกมผีเป็นคอมบ้างนะเพราะว่าเป็นคอมมันน่าจะเล่นสนุกกว่าเยอะเลยเอ๊ะกูเหมือนจะ พูดบางอย่างแต่จะลืมอีกแกอะไรของกูวะเนี่ยพวกมึงคงคิดแล้วใช่ไหมว่าทำไมอยู่ๆกูถึงมาสร้างบ้านก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกที่กูมาสร้างอย่างแรกเลยคือของกูเยอะเกินไปกูเลยต้องการสร้างบ้านไว้เก็บของและอย่างที่สองเลยก็คือกูสร้างบ้านเพื่อลดอาการหงุดหงิดของไอ้เชี่ยเขียวเมื่อคลิปที่แล้วที่มันทำความบรรลัยให้กูสร้างความบรรลัยเลยแหละไอ้เหี้ยกูสาเจอมันแต่กูไม่ได้ฆ่าไอ้ที่เจ็บปวดมันจะต้องเจ็บปวดไปตลอดชีวิตแน่ๆถ้ากูเจอมันกูฆ่ามันแน่มันสัญญาเลยไอ้เหี้ยฝนตกไปด้วยสร้างบ้านไปด้วยแม่งโคตรแหลกเลยไว้เหี้ยเอ้ยเริ่มได้พื้นละไอ้กูแหลกโว้ยนอนไม่ได้ด้วยนี่มันจะต้องเป็นบ้านที่หรูที่สุดตั้งแต่กูเคยสร้างมาแน่ๆบ้านที่สุดแสนภาคภูมิใจของกู
ได้นอนสักทีเฮ้ย
หายไปซะไอ้เหี้ย
ในสุดกูก็ได้บ้านมารอบนี้กูสร้างบ้านที่ดีที่สุดตั้งแต่กูเคยสร้างมาแล้วเว้ยทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> ดูดิโอ้บ้านยังใหญ่กูบอกเลยชมบรรยากาศรอบๆเว้ยบ้านมันใหญ่มากดูเฮีย ภาคภูมิใจเหลือเกินดูมีทางเข้าตรงนี้ด้วยแต่เข้าไม่ได้เฮียดูเฮียแบบ ใหญ่มากกูจะพาเข้าไปข้างในแล้วกันนะเปิดประตูก่อน โอเคนี่เลยโคตรโล่งแถมมีห้องอันนี้ด้วยห้องเผาของเป็นไงโอ้โหสุดยอดในสุดกูก็ได้บ้านเป็นจริงๆจังสักเขาสักที save โอเคแล้วคราวนี้กูจะได้ผจญภัยได้แบบเต็มที่อ๋อใช่แล้วสรุปเอาจริงกูอยากถามพวกมึงมาตั้งนานละว่าพวกมึงส่วนใหญ่ชอบดูกูเล่นเกมเชี่ยอะไรกันแน่ก็คือเกมผีหรือว่าเกมเชี่ยนี่กันแน่คือกูจะได้แบบเลือกเล่นอันนั้นได้บ่อยๆมากขึ้นอะไรประมาณนี้พวกมึงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันเออใช่ก็มีอีกเรื่องนึงที่กูลืมบอกแล้วกูลืมพูดทุกคลิปเลยก็คือกูไอ้นี่ละเปิดรับ donate ละเนาะว่ากูจะบอกมาตั้งแต่เมื่อ10คลิปก่อนหน้านู้นละแต่กูไม่ได้พูดสักทีเพราะกูลืมกูจะแปะแล้วว่าเบอร์ไว้ข้างล่างแล้วกัน
นอนก่อนแล้วค่อยผจญภัยดีกว่า
เรือกูไปไหนชิบหายเรือกูหายช่างแม่งมัน ผจญภัยกูมาแล้วรอบนี้กูไม่เคยเกรงกลัวเลยทั้งนั้นมีทั้งบ้านกูมีทั้งของและกูมีทุกสิ่งทุกอย่างไปกันเลยข้างล่างนั่นมาอะไรวะเนี่ยประตูเหรอแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เต็มเลยออกไปสัตว์โอ๊ย ไอ้ชินี่แก้วซอมบี้โพซิดอนมีบ้านแต่เอาผจญภัยเหมือนเดิมกูทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยกูว่าจะตัดจบคลิปนะแต่กูรู้สึกว่าคลิปเฮียนี่มันสั้นดูสั้นเกินไปเห็นกูลงคลิปแบบสั้นๆแบบ5นาทีบ้าง4นาทีบ้าง7นาทีบ้างคือเห็นมันสั้นแค่นั้นแต่กูใช้เวลาถ่ายเกือบประมาณสักเท่าไหร่วะ
20ถึง40 นาทีเลยเลยนั่นเหี้ยเนี่ยถ่าย 10-20 นาที ตัด 3-4 ชั่วโมง อันเนี้ยเหนื่อยชิบหายกูบอกเลยผจญภัยหาสิ่งที่เรียกว่าอะไรวะ สิ่งที่เรียกว่า dungeon ซึ่งแน่นอนว่ากูไม่ได้หาข้อมูลเหี้ยอะไรเลยดังนั้นกูไม่รู้เลยว่ามันจะต้องไปแล้วมันต้องเจอยังไง โดยเฉพาะไอ้กุญแจเนี่ยกูยังไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยต้องหาประโยชน์ของไอ้กุญแจเหี้ยนี้ให้ได้ ไปไกลเลยเหี้ย
รู้แล้วชื่อคลิปนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี สร้างบ้านทำไมในเมื่อมึงก็ออกผจญภัยอยู่ดี ชื่อคลิปสุด perfect ใช่ จะว่าไปกูสร้างทำไมวะเนี่ย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูจะหาทางกลับยังไง
เอาเป็นว่าช่างแม่งมันไปแล้วกันนั่นถ้ากูตายกูก็คงกลับไปที่นั่นกูเลยอยากจะอยู่ในหมวดหมู่ของนักผจญภัยของเกมเชี่ยนี่จริงๆหนึ่งในนักผจญภัยแห่งประเทศไทยยังไงล่ะ
และรอบนี้กูไม่ได้เอาเตียงมาแล้วกูจะนอนยังไงวะเนี่ย ตายกูตายแน่ๆ
หาสิ่งที่เรียกว่า dungeon ได้จากไหนวะเนี่ย มันจะอยู่ในถ้ำหรือมันจะเป็นแบบไหนวะ เอาเป็นว่าเดินสุ่มๆไปเดี๋ยวก็เจอเองอะมั้งตอนนี้ถามว่ากูกำลังหาอะไรเหรอ ตอนนี้กูกำลังหาไอ้ที่อัศวินอีกครั้งหนึ่งจะต้องเจอมันและรอบนี้กูจะต้องได้ฆ่ามันแน่ๆเป็นซอมบี้ใส่หมวกทอง เพราะว่าอัศวินมักจะอยู่ในถ้ำชอบอยู่ในถ้ำแล้วก็อยู่แถวๆกลางทะเล คือถ้าพวกมึงสังเกตนะในช่องกูอะไม่ว่าจะคลิปไหนๆคลิปไหนๆมึงจะสังเกตได้เลยว่ากูเป็นคนที่ไม่เล่นมุกเลย เพราะว่ากูเล่นมุกไม่เก่งเลยใช่และกูเล่นได้ฝืดมากมากถึงมากที่สุด และอีกอย่างมุกที่เขาส่วนใหญ่เล่นกันในช่องอื่นๆเขาจะชอบเล่นมุกซ้ำๆซากๆกัน ซึ่งกูก็แบบถ้ากูเล่นกูก็คงเป็นอย่างนั้นสินะความรู้สึกกูในตอนนั้น จะว่าไปมันมีซอมบี้ทะเลทรายอยู่นี่หว่าซอมบี้ใจเกเรไม่ได้เอาเตียงมาด้วยรู้สึกไม่ปลอดภัย ตอนนี้มันอาจจะมีคนถามว่ากูจะกลับไปตีมังกรไหมกูว่ากูน่าจะกูไม่กลับไปแม่งละคือกูก็ไม่ค่อยอยากไปตีอ่ะมันแบบก็คือกูตีมันไปแล้วไงก็เหมือนกูฆ่ามันไปแล้วกูคงไม่มาฆ่าที่นี่รอบที่สองหรอกไอ้สัตว์และนี่มันคืนเดือนมืดนี่หว่าโอ้คืนเดือนมืดทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะอันไงเริ่มเกิดกันแล้วไอ้พวกเคียนี่ก็เหรอไปเลยน้ำแข็งเล่นมันทีเดียวให้หมดตี้เลยเว้ย <laughs> One shot one kill มาเลยตายไปซะไอสัตว์ซอมบี้พ่อลูกอ่อน มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกมั้งที่ทะเลทรายถ้าจะโหดร้ายกว่าคงเป็นทะเลทรายแดงนั่นมันโหดร้ายสัสๆนั่นมันซอมบี้กล้ามโตโอ้ยสองตัวสองทิศชิบหายเอ้ยไอเชี่ยวิ่งชาร์จกูเร็วมากเลย ไอเชี่ยแล้วมึงเข้ามากันสองตัว โอ้ย เชี่ยถอยเลยไอเชี่ยเขียวยักษ์ก็มาไอเชี่ยไม่ปลอดภัยอย่างแรงกูหาเรื่องเข้าตัวชัดๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอยากฆ่าไอ้เชี่ยเขียวแทนแล้วตอนนี้กูเจอตัวแม่งแล้วไอ้นี่มันตามไม่หยุดไอ้นี่มันตามไม่หยุดออกไปไกลใช่ดิเจอลมหายใจหอมสดชื่นกูเนี่ยเข้าไปเดี๋ยวมึงก็ตายหากันเองนั่นแหละ เออ คลิปนี้จบได้ perfect สุดๆไปเลยว่ะเฮ้ย ไอ้เชี่ยเขียวมันมามองกูตาย เอาไอ้เชี่ยไอ้กูรู้ว่าจะไม่เจอมึงซะแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยเป็ด <sighs> กูสูญเสียของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไอ้เชี่ยเป็ดกูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว มึงจะทำเหี้ยอะไรกูก็ทำเลยไอ้เหี้ยกูไม่เหลือหาอะไรแล้วอ่ะ ใช่กูไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยJesus จะเป็นเหมือนกับคลิปเก่าๆไม่ได้นะเว้ยเชี่ยเป็ดไอ้สัตว์มึงจะมาฆ่ากูงี้ไม่ได้เลยเว้ย โอ้โหอันนนไปไหนแล้ววะเนี่ย ว่าตัดจบเลยดีกว่า